AudioBox GO นะครับผมซึ่งเป็น interface ที่มีขนาดเล็กราคาประหยัดที่พกพาไปไหนได้สะดวกจบงานได้เลย
ในส่วนของข้างหลังนะครับผมก็จะมี combo jack แล้วก็เป็นแจ็ค หกจุดสาม
แต่ทำไมทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจ
สวัสดีครับ ผมอ้น Millionhead นะครับผมก็อยู่กับรายการ Pro Review กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมี interface AudioBox GO นะครับผมซึ่งเป็น interface ที่มีขนาดเล็กราคาประหยัดที่พกพาไปไหนได้สะดวกจบงานได้เลยครับผม และบอกได้เลยว่าคุณภาพเสียงของมันไม่ได้เล็กตามขนาดของมันอย่างแน่นอนครับ และสามารถเชื่อมต่อได้ง่ายๆ เพียงแค่เสียบ ยู เอส บี Type C เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ครับผม แถมยังมีซอฟต์แวร์ที่ให้มาด้วยนะครับผม PreSonus Studio One Prime นะครับผมและมี Studio Magic ครับผมที่จะมีคอมเพรสเซอร์ แอมป์กีตาร์ loop sample ต่างๆนะครับผมไว้ให้เลือกใช้กันมากมายเลยครับ ซึ่งมีทุกอย่างที่สามารถไว้เริ่มทำเพลงได้เลยครับผม ด้วยค่า resolution ที่ให้มาถึง ยี่สิบสี่ บิต และ sample rate ที่ให้มา เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์เลยทีเดียวครับ บอกเลยว่าคุณภาพจัดเต็มอย่างแน่นอนครับผม
มาดูในส่วนของ body ของมันนะครับผม ก็จะทำด้วยจากพลาสติกครับผมที่ดูแข็งแรงเลยครับผม ให้น้ำหนักที่เบาครับ แล้วก็มาดูที่ knob แรกนะครับผม knob แรกก็จะเป็น gain input ของ Channel ที่ หนึ่ง ครับผม แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น gain input ของ Channel ที่ สอง ครับผม ตรงปุ่ม Mix นี่ก็คือเป็นปุ่มที่ balance ระหว่างเสียง Input และตัว Playback ครับผม ส่วน Main Main ก็คือเป็น Main Volume ครับผม แล้วก็มีไฟ สี่สิบแปด โวลต์ที่ใช้สำหรับคอนเดนเซอร์ครับ ก็มี แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Headphone Volume ครับผม ที่ใช้ควบคุมเสียงจากหูฟังของเราครับผม อันนี้ก็เป็นช่องเสียบหูฟังครับ เป็น หกจุดสาม ครับครับ และในส่วนของข้างหลังนะครับผมก็จะมี combo jack แล้วก็เป็นแจ็ค หกจุดสาม Channel ที่ หนึ่ง และ Channel ที่ สอง ครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Output นะครับผมก็เสียบกับลำโพงมอนิเตอร์ซ้ายขวาครับผม ถัดมาข้างบนก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี C ครับผมเป็น Type C ครับ ถ้างั้นเราไปฟังเสียงเจ้าตัว AudioBox GO กันเลยดีกว่าครับผม ว่าเสียงคุณภาพจะเป็นยังไงครับผม
รู้ทั้งรู้ว่ารักเธอคงไม่ย้อนมา รู้ทั้งรู้ต้องใช้เวลาเพื่อลืมเธอ เข้าใจ แต่ทำไมทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจ ทำไมทำไมความรักที่เธอนั้นลืมต้องเก็บมาคิดฟูมฟายอะไรอะไรยังย้อนเข้ามาทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหายวันที่ฉันมีเธอไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไหร่ฉันลืมไม่ได้จริงๆ
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว AudioBox GO นะครับผมสามารถมาที่ร้านเราได้นะครับผม Millionhead Pro ตั้งอยู่ที่รามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก สามสิบ หรือข้างๆ มหาวิทยาลัย เอ แบค หัวหมากครับผม หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกก็สามารถสั่งได้ที่ออนไลน์ที่เป็น Lazada ไลน์ แอด หรือ Shopee ช่องทางต่างๆ เว็บไซต์ หรือจะโทรมาที่เบอร์ มีเจ้าหน้าที่พร้อมให้คำแนะนำแล้วก็รับสายได้ตลอดเวลาเลยครับผมเพราะร้านเราเปิดทุกวันครับผม เก้าโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งครับผม ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Millionhead Pro ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ